สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจ๊ก channel ครับ วันนี้มาปล่อยปลาครับผม วันนี้มาปล่อยปลาที่วัด เนื่องจำนงครับ อยู่ที่ ชลบุรีครับผม นี่ครับ อยู่ในวัดนะครับ มาให้อาหารปลา ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับ มาปล่อยปลามาให้อาหารปลานะครับ เนี่ยมีที่ปล่อยปลาด้วย นี่ให้อาหารปลา <laughs>
ว้าย
โอ้โห
อุ้ยพร้อมรู้พร้อมรู้
ยังใหญ่อ่ะ ก้อนยังใหญ่อ่ะ โอ้ปลาตัวยังใหญ่อ่ะ
ดูดูดู
เออ โอ้โหตัวยังใหญ่อ่ะ
โยนไกลๆดู
ตัวยังใหญ่อ่ะ
กินไม่ได้เลยพร้อมมันกินไม่ได้
โอ้โห้
โอ เอาแค่นี้น้องพร้อม มาดาให้แค่นั้นพี่หน่อยเล่นโฟนก็ไปเลยอ่ะ
นี่ไง
เอา โอ้น้องพร้อมสาวเพื่อนไปไกลๆดิเนี่ย อ่าเนี่ยพร้อมอีกแล้วลูก หนีเขาโยนไปทั้งกองเลย
<laughs> มาดูเต่ามาดูเต่า เต่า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 เฮ้ย เฮ้ย
น่าน่าน่าเต่าพร้อม
เต่าเต่าเต่า
นั่นไง
อย่า
นี่ไงเอาเนี่ย
พี่หน่อย
เนี่ยนั่น
อย่าหน้าใจมาหน่อยจับ
เออมันกินเฮ้ย
โอ้ยมันงับหัวเต่า
โอ้ปลาดุกตัวนั้นมันงับหัวน่ะ
เต่าเลยอ่ะมันอะโคตรเลย
ไหนล่ะไปไหนแล้วเต่า
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่น้องดูนี่ดูนี่ ครับดูนี่นี่นี่
สงสัยจะไปโรงพยาบาลมั้ง
เต่าไปโรงพยาบาลเลยเหรอ โดนงับ
นั่นไง
หัว
เอา เอาให้ไปเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออพร้อมอย่าไปใกล้นะมันงับเออเออ
จ้ะ เดี๋ยวให้เข้ามาอ่ะงับ
อย่าเพิ่งปล่อยให้ให้
เอ
นี
โอ้โห
ออย่าป่ล่อยอย่าปล่อยดิน้องพร้อม
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย เดี๋ยวมันโดนปลาแย่ง
โดนปลาแย่งอ่ะ
นั่นไงตัวหนึ่งนั่นไงลูกตัวหนึ่ง
พร้อมอย่าปล่อยดิให้มันงับ
เอาอันนี้เอาลูกเอา อันนี้มันเปียกแล้ว
เอาเลย
เอาเลยแล้วพี่หน่อย
เอาเลย เอาเลยให้มันกินเลย
อ่ะ
เอ้ยเออ โอ้โห
กินขีดเลย โอ้ยวาย
ให้ไปหน่อยจับไว้จะหล่นนะ
เอา
เอาลูกอ่ะอ่ะ
แย่งจากปากเลย
เอาให้มันอย่างนี้ไงนี่ไง
เอาเลย
ผมไม่ได้
เอาเลย
ตู้ไง
ให้มันกินเลย เออ โห ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยถวาย
เอาเอาใส่ปากปลาดิ ให้มันกินนี่เต่าตัวใหญ่ โอ้ โอ้มีเป็ด <laughs> เป็ดลอยอยู่ในน้ำ
อ่าใส่เต่าได้กินยัง
กินแล้วอิ่มแล้วมั้ง
โอ้ย
หลายตัวแล้วนะอิ่มแล้วนะ
กินอย่างนั้นเลยอะนะ
กินอย่างนั้นก็งับแต่แหละ
มันก็งับได้ใช่ไหม
<laughs>
ใช่
ปล่อยแล้วป้อนมันไป
บรรยากาศครับ วัดเนื่องจำนงครับอยู่ชลบุรี มีมีให้อาหารปลาด้วย ปลาดุก
ตัวเบลเลอร์เบลล่าเลย
โหตัวนั่นน่ะสีเหลืองๆอ่ะตัวใหญ่อ่ะ
เหลืองๆอ่ะตัวใหญ่อ่ะ
เนี่ยโหตัวยังใหญ่อ่ะ เนี่ย มีเรือปั่นด้วยนะครับถ้าใครอยากขี่เรือปั่นก็มีเนี่ย วัดเนื่องจำนง เนี่ยน้องพร้อม
รอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับจับ
น้องดูนี่นางเล็กจะให้อาหารเป็ด
จับจับหลังจับหลัง
เอาเป็ดเอาไปกิน
โย่เลย
<laughs>
อ้าวเป็ดไม่กิน
น้ำพร้อมพายเรือไหมเดี๋ยวแจกคืนให้ให้พี่หน่อยร้อยนึง ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรตังค์ไม่ดีค่ะโอ้ย
โอ้
โยนไปทั้งแท่งเลย สะใจอีก
โอ้ยสนุกดีดูนะดูนะ
อุ้ยคุณเต่ามารอเพียบเลยอ่ะ
ดูดิ โอ้โห โอ้โห
คุณพร้อมคุณเต่ามามอง
ไปแล้ว
มาต่อสู้กันอยู่เลยเหรอ
ใช่สิต่อสู้กันชอบให้เขาต่อสู้กัน
เฮ้ย เฮ้ย เอาเลย
สรุปฉันไม่ได้มาเลี้ยงปลา
เฮ้ย
นี่นี่นี่คุณเต่ามาแล้วนี่
คุณเต่ามาสอง
ให้คุณเต่ากินหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่หน่อยดู
นี่ โอ้ย
เต่าที่นี่กินขนมปังด้วยเนาะพี่มันอ่ะมันไม่
นอก
มันไม่มีอะไรกินนะ
เอาไปเลี้ยงเต่า
<laughs>
ก็ไม่ได้อยากกินใช่ไหม
จับจับจับได้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่หน่อยดูเดี๋ยวจะเพียงอย่างเงี้ยพี่หน่อย
พ่อนอนนี่เนี่ย
พี่หน่อย
อะไร
พี่หน่อยเอาแล้ว
อย่าจับปล่อยอย่าจับปล่อยเออโยนลงเลย <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อือหืออือหือ
โอ้ย
อือหือ โอ้ยเสียงดิฟังเสียงดิ
สักตัวจับไปสบายตัวใหญ่เท่าขาเลยเนาะ
จับจุบจับจุบจับโอ้เต่า เต่าอยู่ที่นี่กินขนมปัง เต่าที่นี่กินขนมปัง
เดียว
แบบนี้ไม่แบบนี้ไม่ไหวอ่ะไปเหมา
แบบนี้ไม่ไหวอ่ะไปเหมามาเลยดีกว่าปะ เหมามาเลยเนี่ยนะ
<laughs>
เฮ้ย
พี่หน่อย
ใจเย็น
เขาว่าให้คนอื่นเขาให้มั่งไม่ใช่เขาไม่ยอมจริง ดูดิ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เต่ามันก็ชอบกินนะเนี่ย <laughs>
มันกดเร็วมากเลยอ่ะน้อง
โอ้โห
ก็บอกแล้วไปเหมามาเลยทีเดียว จีชอบใจ
โอ้โห
ตัวใหญ่
จับน้องพร้อมโยนไปให้พี่ปาแทนดีกว่า
ตัว ตัวใหญ่ชอบ
หมดเลย
ไม่ปลามันสู้กันเข้าใจยังชอบไงชอบให้มันสู้กัน
เปียกหมดเลยแล้วน่ะ เปียกไหม
ตัว
อ้าวเปียกเปียกนะอิ๋วเลยน้องพร้อมมันสู้กันจนเปียกเลย
ใหญ่ชอบคุณ นี่ดูคุณ
นี่ดูคุณเต่ามอง
น่ะ
ดูเต่าดูเต่านี่เต่าสองตัวเนี่ย
อุ้มเอาไหม
สรุปฉันไม่สนใจเต่า
เฮ้ยสนุกมาก
เออสนุกมากแล้วหมี โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกลงไปไม่อยู่
นี่เดี๋ยวตกลงไป
มันแข็งอ่ะ
โยนไกลๆหน่อยโยนไกลๆ
เดินไกลเอาอีกอันอีกอัน
ชอบจัง
โยนไกลๆโยนไกลๆ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูดิเขาเขามีความสุขมาก อ้าว
ชอบไงปลามันแย่งกัน
อ้าวไม่เป็นไรมีอีกมีอีกมีอีกอันนี้ให้ก่อนให้ก่อนนี่เอามาเป็นที่หน่อยฉีดเขาไม่ยอม
โอ้ไม่เป็นไร โยนเลย มันจะขึ้นเป็นแพๆเห็นไหม ถ้าน้องโยนไปไกลๆอ่ะ
มีเยอะมีเยอะมีเยอะมีอีกมีอีก
น่ะ
อ่ะโยนมาเนี่ยโยน
มีอีกมีอีกเดี๋ยวป้าดาไปเหมามาหมดเลยโอเคป่ะ
น่ะโยนไปกลางน้ำน่ะ
โยน
โยนไปกลางน้ำน่ะ
อ่ะโยนสิ
โยนไปกลางน้ำเลยโยนไปกลางน้ำเลยน้องพร้อม
อันเดียวน้องก็ถือไม่หมดแล้วเนี่ย
ลูกพี่หน่อย อ้าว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 
กอดเลยจ้ะ
ไอ้ <laughs> โอ้โห
หนาวมา ไปเลย
เขาบอกว่าสนุกดี
<laughs>
สนุกมากเลย
โอ้โห
พี่หน่อยลูกพี่หน่อยเป็นแบบนี้เลย
ผมจะกันถอดถอดก็ได้ถอดนะ
อือหือ
ฮะ
โอ้โห
เปียกหมดแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยจะบ้าตาย
เอาเป็ด
หวาน อ้าวพร้อม
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวให้ดูอะไรบ้างเหรอ
อ๋อใช่ตรงนู้นไปมั่งค่ะสงสารอะไรเดี๋ยวป้าดาไปเอาอีกป่ะ
น้ำอยากได้น้ำบ้าง
เขาแบ่งย่อยหมดแล้วอ่ะในกระเป๋านะแอ้ในกระเป๋าซิปอ่ะ ในกระเป๋าซิปขาวป้า
เขาจน
โยนเลยนี่นี่โยนลงตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยโยนลงตรงนี้เลย
เดี๋ยว
เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
<laughs> หมดแล้วขนมปังที่ร้านหมดแล้ว ปลาเลย
เดี๋ยวพร้อมดูนะพร้อมว่ามีปลาไหม
ไหนลองดูก่อนอัน
นี่นี่ปลาเลยฝั่งนี้
มีปลาไหม
เรียกมันก่อนไงเรียกให้มันมาก่อน
มีอันเดียวไม่ยอม
ต้องสองอัน
ต้องโยนทีสองอัน
เอออย่างนี้ก็ดีพี่หน่อย จับดีๆแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้มาแล้ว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 
โห
อันนี้คนละพันกัน
อันนี้ปลาตะเพียน
เดี๋ยวก็มา
อือหือ
โอ้เสียงโป๊ก
อือหือ
พี่หน่อยดูนะเดี๋ยวมาเต็มเลยอ่ะพี่หน่อยเห็นไหมเห็นไหมพี่หน่อยมาแล้วเห็นไหม
อือหือ อือหือ อือหือตัวไหนตัวไหนแข็งแรงที่สุดก็คือได้กินอ่ะ
เทียนหายเลย
ตัวไหนแข็งแรงที่สุดก็คือได้กินอ่ะ
เขาไม่ได้สนใจอะค่ะ
ตัวไม่สนใจ ปลาดุก
สนใจให้ปลาสู้กัน
ปลาดุก ปลาดุกเท่เลยเหรอ
วางรองเท้าหล่น
ปลาดุกเท่เลย
<laughs>
โอ้มาแล้ว
เออ
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
โจ๊ก
<laughs> ชอบมากเลยเอา
โอ้โหดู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 มาแล้วเห็นไหมพี่หน่อย
อุ้ยปลาแรดสีขาวมาแล้ว
ใครบอกหนูดีมีแต่ปลาคนละพัน
อุ้ยมีหงายหลังกินด้วยจ้า หงายท้องกินได้ด้วย
<laughs>
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะนี่ปลาดุก
สะใจ ชอบ
ปลาตะเพียนปลาแรด
โหเยอะ
เอาสองอันเลย
โอ้ปลาดุกสีขาวน้องพร้อมเห็นไหมตากำลังลงมาโยโยโยแล้วนู่นปลาดุกสีขาวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นไหม อันเดียว
ไหน
นู่นไงนู่นไงเห็นไหมครับ นู่น เอาถุงมาให้หนู
โจ๊กเขาไม่เอาอันเดียวนะ
เออ
เออ
เอ้ย
เออ
เออ
เดี๋ยวก็โยนอันเดียวไม่ได้ต้องสองอัน
โอ้โห มาเยอะแล้วทีเนี้ยมาเยอะแล้วมีตัวใหญ่ทีเนี้ย
โอ้
โอ้โหมีตัวใหญ่อ่ะ โอ้โหโยนลงไปอีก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 
พร้อมนั่นแหละ
ลงอีก
โอ้ยโจ๊ก
เอาลงพร้อมกันเยอะๆเลยลงพร้อมกันเยอะๆเลย
สามอันถือไม่ไหวหรอกมืออ่ะ
มาแล้วน้ำพร้อมสีขาว
เอาลงพร้อมกันเยอะๆเลย
แต่อันดีกว่า
แปดอันถือไม่ไหวแล้วเอาโยนสองอันเลยละค่ะ
สองอันแล้วพร้อม
กำลังถือได้อยู่
กำลังถือได้เลย
โอ้โหตัว ตัวอย่างใหญ่อ่ะ อือหืออือหือโอ้โห
ดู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 โอ้ย
มันไม่มีใครมาเลี้ยงหรอก
ตัวใช่ เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงนิดนึงแต่ปลามันเยอะ
เอาโยนลงอีกโยนลงอีก
โยนไกลๆโยนไกลๆ
กว่า
เออ โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยพี่หน่อย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย หัวไม่ยัง
มันเลยของขวาน
มันเลย หายไปในพริบตาเลย
อืม
หายในพริบตาเลย
แล้วลองดูนะเป็นปิรันย่าแล้วโยนแขนลงไปที่มัน
เขายังหัวร้อน
<laughs> เลือดเต็มอ่ะ
เลยอ่ะ
มันก็อารมณ์นี้นะ
เลือดเต็มเลยอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ อืม
ก็เริ่มว่า
โอ้โห ตัวมันใหญ่อ่ะ
หมดแล้วนะพอแล้วนะ
โอ้โหฟังเสียงเลย
เนี่ย ได้เอาใหม่หน่อย
พร้อมน้องเล่นคนเดียวเลย
เออ
ไปดูไล่ต่อ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวนี้กระโดดมาไกลๆเลยอ่ะ
กระโดดลอย
ตัวใหญ่มันกระโดด
ข้าม
ตัวใหญ่มีถึงสี่โลนะ
กระโดดเลย
แหเนี่ยเอาไม่อยู่นะแหขาด
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ไปดูกัน
ไปดูกัน
ไปดูเป็นไงเขาไม่ได้เชื่อคนง่ายๆนะโจ๊ก
ไปดูกัน ไปดู
โอ้
หมดแล้ว
ล้างหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
ประดาปล่อยหมดร้านเลย
<laughs> ถนนคนเดินตลาดน้ำเรือปั่น วัดเนื่องจำนง ตำบลหนองชากอำเภอ อะไรนะ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีครับผม ถ้าใครมาก็มาได้นะครับ
เอาขนมปังใหม่ก่อน เขาไปเอาขนมปังใหม่ก่อนเดี๋ยวเราไปดูสวน
เนี่ย
ตรงนั้นห้องน้ำมีไหมไม่มีก็ตรงเนี้ยเจ้
ฮะ นี่ไงห้องน้ำ
เอาเอาเอาก๊อกดีกว่าก๊อกน้ำดีกว่า
มีหมื่นหมดหมื่นอ่ะ มีหมื่นหมดหมื่นอ่ะ <laughs> บรรยากาศดีครับวันนี้ ที่วัดนั่งจำนงครับผม ไปแล้วครับ